สวัสดีครับ ผมชื่อคอนเน่นะครับหรือว่าคอนเน่ธีรวรวงศ์นั่นเองนะครับปัจจุบันนะครับเป็นเจ้าของบริษัทด้านการถ่ายทอดสดนะครับที่ชื่อว่า ซี เอ็น วัน Plus นั่นเองนะครับให้บริการทั้งในถ่ายทอดสดอีเวนต์ออนไลน์หรือแม้แต่ production ก็ทำได้หมดเลยครับผม อุปกรณ์นะครับในการด้านของการถ่ายทอดสดหรือการออนไลน์ขายของทั่วไปเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆก่อนนะครับผมส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของภาพนะครับภาพจะต้องมีความชัดเจนนะครับไม่เบลอไม่มืดจนเกินไปนะครับแล้วเรื่องของเสียงเนี่ยก็ต้องได้ยินชัดเจนนะครับไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับก็ต้องมีความเสถียรแล้วก็แรง นะครับถึงจะให้ LIVE ได้ต่อเนื่องไม่กระตุกนั่นเองนะครับก็เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องของขาตั้งครับตัวนี้นะครับ การที่จะ LIVE ขายของได้เนี่ยนะครับก็มือของเราเนี่ยไม่สามารถถือมือถือได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับฉะนั้นเราควรจะมีขาตั้งกล้องเนี่ยวางกล้องไว้สิ่งหนึ่งของการขาตั้งกล้องที่สำคัญเลยทำให้ภาพเนี่ยไม่สั่นไหวเลยครับสามารถจัดเฟรมได้อย่างสวยงามแล้วก็เอามือเนี่ยไปใช้ถือของหรือถือสินค้าเนี่ยทำให้เพิ่มยอดขายนะครับได้เลยเสร็จแล้วถัดมาเรื่องของไฟเนี่ยครับเพื่อนๆลองหาไฟจากสิ่งรอบตัวก่อน ที่ใกล้ๆของเราก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคมไฟตั้งโต๊ะก็ได้หรือจะใช้แหล่งกำเนิดแสงที่ธรรมชาติอย่างเช่นพระอาทิตย์ก็ได้นะครับเราแค่ย้ายสถานที่หรือตัวเราเนี่ยไปใกล้ๆพระอาทิตย์หรือว่าไม่ต้องถ่ายที่ง่ายๆเลยว่าไม่ถ่ายย้อนแสงนั่นเองครับแสงไปทางไหนเราก็ตามแสงไปทางนั้นนะครับทำให้ภาพเนี่ยจะได้มีความชัดเจนใสแล้วก็สินค้าของเราเนี่ยไม่มืดจนมากเกินไปด้วยครับผมถัดมานะครับเรื่องของเสียงนะครับผมเสียงของเราเนี่ยก็ถ้าใช้มือถือก่อนผมจะพูดถึงเรื่องมือถือก่อนเพราะว่ามือถือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดไมค์จริงๆแล้วไมค์ที่มือถือเวลาเราพูดเนี่ยครับก็มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่เราสามารถเพิ่มความชัดเจนไมค์นั้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ Small Talk หูฟังของเรานะครับหรือใช้บลูทูธ นะครับเช่น AirPods หรือ Small Talk อะไรต่างๆที่ไร้สายก็ได้ ก็คือทำให้เสียงเนี่ยมันใกล้กับไมค์มากที่สุดทำให้เสียงมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องของอินเทอร์เน็ตก็อย่างที่ผมว่านะครับก็คือใช้ Wi-Fi ลองดูครับ Wi-Fi จะได้ชัดเจนขยับตัวเข้าไปใกล้เราเตอร์หรือตัวกระจายสัญญาณให้มากที่สุด LIVE ของเราจะได้มีความเสถียรและก็ไม่ตัดนะครับโอเคครับเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ๆของตัวเราก่อนเรามีอะไรเราใช้แบบนั้นก่อนนะครับแล้วเราค่อยต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมโครโฟนเราลองใช้หูฟังก่อนนะครับที่มีสายก็ได้แล้วก็เสียบแล้วก็พูดอย่างเงี้ยเสียงก็ชัดเจนแล้วหรือแม้แต่ไฟเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อไฟดวงใหญ่ๆหรือแบบว่าไฟถ่ายทำจริงๆก็ได้เราแค่ดูเวลาที่ของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็ตามแสงพระอาทิตย์แสงธรรมชาติแบบนี้ได้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องของทั้งภาพเสียงเน็ตอย่าลืมนะครับสามส่วนนี้เป็นสามส่วนที่สำคัญขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนี่ย จำสามส่วนนี้ไว้แล้วก็ทำรับรองว่าสินค้าของเราจะปังแน่นอนครับผม